สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้ะ วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเลี่ยมกรอบ พระเหรียญ พระเนื้อชินนะคะพี่ ทั้งทราบที่และไม่ทราบที่นะพี่นะ หลากหลายรายการนะคะ พระรูปหล่อพระเนื้อผงนะพี่นะ อ่ะ วันนี้มีมา หนูยังไม่ได้นับเลยพี่นะว่ามีกี่รายการ แต่ว่าก็หลายรายการนะพี่นะ มีสองราคานะคะ มีราคา สี่ร้อย บาทและ สามร้อย บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อจากพี่จ๋า โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ แอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะ แอดไลน์ไม่เป็นสามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวหนูแอดไลน์กลับได้นะพี่นะ จัดส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มแต่อย่างใดนะพี่นะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจ้ะพี่จ๋า เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยจ้ะ ขออนุญาตซูมนะพี่นะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้า ขออนุญาตเปิดราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทจ้ะพี่รายการที่หนึ่ง รายการที่สอง รายการที่สาม รายการที่สี่ และรายการที่ห้า สี่ร้อย บาทนะคะ อ่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ อ่า พระปิตาหลวงปู่โตะค่ะพี่ พระปิตาหลวงปู่โตะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ชุดนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้านะพี่นะได้มาเมื่อเช้านะคะ เหมามาเมื่อเช้านะพี่ ได้มาแล้วลงเลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อย บาทจ้ะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สองจ้ะพี่ รายการที่สองค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะพี่พระปิดตาหลวงปู่โตะรายการที่สองนะคะ กรอบจะแบบหนามากนะพี่นะ รายการที่สองค่ะ สี่ร้อย บาทค่ะพี่ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการที่สอง ต่อไปค่ะรายการที่สามค่ะ อ่า ชินราชอินโดค่ะพี่ ชินราชอินโดรายการที่สามนะคะ สี่ร้อยบาทจ้ะพี่ ด้านหลังประมาณนี้เลย เนื้อหาตามรูปนะคะ ถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะ ส่งจริงตรงปกทุกองค์นะคะ ต่อไปค่ะ นี่รายการที่สามนะพี่ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะ พระนางพญาค่ะ พระนางพญาค่ะพี่ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่จ้ะพี่ เดี๋ยวนะ ต่อไปค่ะ ไฟไม่ค่อยแจ่มแป๊บนึงนะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ หลวงพ่อปานขี่ ขี่ไก่นะพี่เนาะ น่าจะขี่ไก่ รายการที่ห้าค่ะ สี่ร้อยบาทจ้ะพี่ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้า สี่ร้อยบาทนะพี่นะ องค์ละนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่หก ต่อไปนี้จะเป็นองค์ละสามร้อยแล้วนะพี่นะ รายการที่หก พระปิดตาจ้ะพี่ รายการที่หก พระปิดตาค่ะ รายการที่หกเป็นต้นไปองค์ละสามร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่แปด ชินราชค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้า หลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรายการที่สิบนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ ด้านหลังประมาณนี้เลยจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อบุญมีค่ะ เหรียญหลวงพ่อบุญมีนะคะ รายการที่สิบสอง ปีสองหกค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสาม หลวงปู่ทิมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อืม ยี่สิบห้าอะไร ขออภัยค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ รายการที่สิบห้าค่ะ อะไรเนี่ย หนูเบอร์อะไรเนี่ย ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ คือช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยอะพี่ แบบอัดวันหนึ่งเว้นสองวันเลย คือแบบ เฮ้ย ป่วยทั้งบ้านพี่ ครั้งแรกเลยลูกสาวอาเจียนนะคะ แล้วก็มาเป็นหนู แล้วตอนนี้คือแฟนหนูป่วย แต่ก็ต้องทำงานนะพี่เนาะ ต้องทำงานหาเงินค่ะ ป่วยทั้งบ้านเลยพี่ อ่า รายการที่สิบหกค่ะ บ้านหนูฝนตกมาสามวันแล้วจ้ะพี่ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ อ่า หนูจะแบบเบอร์เบอร์หน่อยนะพี่นะ ขออภัยด้วยนะคะ กินยามาค่ะพี่แบบเบอร์เบอร์หน่อย รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด หลวงปู่เอี่ยมฉลุค่ะพี่ รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้า อ่าน่าจะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ รายการที่สิบเก้าค่ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่น่าจะหนึ่งแปดนะพี่เนาะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบค่ะ ครุฑค่ะพี่ รายการที่ยี่สิบค่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อเสง วัดบางนาค่ะพี่ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงปู่ทวดผ่าปากค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดหลวงปู่ทวดผ่าปากค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ หลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ด้านหลังประมาณนี้เลย อันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลังไม่ทราบพี่ สองหน้าค่ะพี่ หลวงพ่อเงินสองหน้า รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสาม ด้านหลังประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ พระกิ่งค่ะพี่ วันนี้วันหยุดอ่ะพี่ลูกสาวอยู่บ้าน เสียงนี่เจ้วเจ้าเจ้วเลยพี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พระกิ่งค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้า เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหก เหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่ อ่าห่วงสามห่วงนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์สามห่วงค่ะพี่ ประมาณนี้เลย รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สมเด็จปกโพเก้าใบค่ะพี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พระสมเด็จปกโพเก้าใบค่ะ ปีสามสามเก้านะพี่นะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดครุฑค่ะพี่ อันนี้ของหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบค่ะ เหมือนหลวงพ่อคูณนะพี่เนาะหนูก็ไม่ทราบที่ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ พระปิดตาค่ะ ปิดตาถักเชือกค่ะพี่ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบ พระสมเด็จค่ะ กรอบหน้าไม่มีนะพี่นะ รายการที่สามสิบค่ะ มีแต่กรอบหลังกรอบหน้าไม่มีนะคะ พระสมเด็จค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญเสาห้ารวยพญาไก่ค่ะพี่ วัดตะโกนะคะอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาจ้ะพี่ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อรวย ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสอง รูปหล่อ ไม่ทราบที่ค่ะพี่ รูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ รายการที่สามสิบสอง ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสาม จอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบหลวงพ่อเงินรายการที่สามสิบสามค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวเป็นงาเป็นกระดูกอะไรหนูไม่ทราบนะพี่แล้วหนูดูไม่เป็นนะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้า ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกเป็นเนื้อชินนะคะ รายการที่สามสิบหกเป็นเนื้อชินค่ะพี่ เนื้อชินซุ้มกอค่ะ รายการที่สามสิบหก ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเก้าค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะหนูไม่ทราบที่ไม่ ไม่ทราบว่ากุไหนนะพี่นะ แฟนหนูบอกว่าเขาเรียกว่าเนื้อชินเนื้อชินอย่างเงี้ยพี่พระเนื้อชิน รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ด วันนี้พระเนื้อชินหลายองค์นะพี่นะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสอง ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสาม อ่ะเนื้อชินหลายองค์จังเลยนะพี่ รายการที่สี่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้ออะไร เนื้อ เนื้อผงหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจอะพี่ รายการที่สี่สิบสี่ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะพี่นะ เขาเขียนไว้อยู่พี่แต่ว่าหนูอ่านไม่ออกอะกรอบมันลายอะค่ะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ โอ้เก่าจัดเลยพี่ ไม่ทราบวัดวัดเดี๋ยวนะสักครู่นะเดี๋ยวหนูดูก่อน วัด บ้าน อันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์พี่ หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรพี่รายการที่สี่สิบสี่ เอ้ย อ่ะกรอบลายจัดเลยพี่ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้าน่าจะงบน้ำอ้อยค่ะพี่ รายการที่สี่สิบห้าประมาณนี้ค่ะ น่าจะงบน้ำอ้อยนะพี่นะผิดถูกประการใดขออภัยด้วยจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบหกค่ะ รายการสุดท้ายจ้ะพี่ รายการสุดท้ายนะคะ อ่า น้องอายพระบ้าน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะพี่ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้า องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่หกถึงรายการที่สี่สิบหกนะคะ องค์ละสามร้อยบาทจ้ะพี่ พร้อมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ช่องทางการติดต่อจากพี่จ๋า โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ แอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะพี่นะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้ะพี่จ๋าราคาหนูแจ้งแล้วนะพี่นะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า